เดินสายมูถีใช่ไหมครับก็เป็นปกติทุกครั้งที่ละครออนครับละครออนก็จะจะเน้นเน้นไหว้พระหน่อยครับเสริมบารมีเสริมดวงครับก็คือเดินเดินสายทำบุญทุกครั้งก่อนที่แบบละครจะออนใช่จริงๆก็เป็นทั้งทั้งบ้านแหละก็บ้านบ้านบ้านเพื่อการผมก็มีเทมีอะไรถ้าละครออนก็จะขนกันไป เป็นปกติครับไปลงนานาทองใช่ไหมครับเหรอลงเองลงเองเมื่อเช้าที่ลงเองในทิกตอกเพลงเขากําลังมาแล้วเออได้เลิกวงสวงแล้วเพื่อการมีแผ่นสามใบติดเถอะติดเถอะแล้วก็ลงทิกตอกเลยเข้าเพลงเลยเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์นะคือตอนเช้ายังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้บวงสวงเลยติดก่อนออันนี้ก็ตือติดเองเลยติดเองครับเพื่อการติดเลยครับเลยถ่ายในชีวิตจริงอะเราทำนานาทองไม่เคย มันเคยทำตอนตอนเข้าวงการแรกๆแ,แล้วแบบเราเรารู้สึกว่าเรา,เ,ราเฉยๆใช่เราเราเราไม่ค่อยอินกับการลงนัอะไรเงี้ยออใช่แต่ถ้าเป็นกระแสมันก็ลมาแรงนะทั้งการการลงนั่เองทั้งเพลงเขาก็มาแรงเนี้ยแต่ถ้<ร>าไปไหว้ไปมูไปไปหาพระอาจารย์อย่างเงี้ยเอาไปใช่ครับคนเดินไปหาที่ไหนผู้จัดการพาไปหา เชื่อาก่าเราครับก็อยู่อุดรอุดรอยู่ดรกแต่บ้านเกิดผมด้วยใช่กับบ้านเกิดผมพาไปบ้านพ่อปู่ด้วยไปก็ไปบึงการไปถ้ำอย่างที่ทุกๆคนไปแหละครับครับผมขอเรื่องอะไรพิเศษก็จริงๆถ้าเป็นผมอ่ะผมก็จะขอในเรื่องของละครแหละครับอยากพาพี่ลิษาเขาไปดูด้วยอ๋อใช่ล่าสุดนี้ล่าสุดละครออนผมก็เลยอยากลองถามนักเอกผมดูว่า สนใจเดินทางสายนี้กับผมไหมครับก็เขาก็จริงๆเขาเป็นคนสายนี้อยู่แล้วแต่เขายังไม่มีโอกาสไปวัดที่เราไปรอบนี้เราก็เลยลองชวนดูก็ก็ตกลงก็ไปแต่ว่าไปแบบเงียบๆมนจะถึงท่านเจ้าพ่อสายบูเลยไหมครับตอนนี้ไม่ถึงขนาดนั้นถ้าว่างค่อยไปครับพอคิว่าเราขอมาแล้วเราได้แล้วเดี๋ยวเราหายไปก่อนพอเราต้องการแล้วเราค่อยไปขอใหม่ครับผม แต่ส่วนมากเวลาลงมูนี่คือจะประสบควารณ์เร็จทุกครั้งเลยใช่ไหมครัก็ไม่ไม่หรอกครับมันเป็นไปตามความความที่มันจะเป็นแหละมันไม่ได้เกี่ยวเรามูหรอกแต่ว่าเราสบายใจครับส่วนมากก็อาจจะไม่ได้ครับก็ขอรางวัลที่หนึ่งไปหลายรอบก็ไม่เคยได้ทุกทีนะครับแต่เรียกว่าคุณงงานเราจะเป็นขอพรเนาะไม่ใช่บนไม่ใช่อะไรไม่ไม่เคยบนผมเองผมไม่เคยบนใช่ขอพรทั้งมากกว่าขอพรขอขอนู่นขอนี่แต่ไม่ได้แบบว่าจะต้องเอาอะไรมาถวายหรือเอาอะไรมายังไม่เคยแต่อนาคตไม่แน่ ครับผมแน่นไหมก็ก็ยังว่างว่างว่างก็ยังรับงานได้อยู่ครับผมครับเพราะว่ามีละครเรื่องเดียวครับจะเนทางไปยพ่ห้อสจรทีก็ยังรับงานก็บอกว่าเรามูนี่เราเราเราไม่กล้าบนเพราะว่าเรากลัวกลัวลืมในเรื่องการแก้บนหรือเปล่าเอาจริงคือไม่เคยไม่เคยบนเลยก็เลยก็เลยไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่าใช่ผมรู้สึกว่าการบนไม่รู้สิเราไม่ได้แล้วเราน้อยใจ มันจะเป็นการน้อยใจว่าแบบเราเราเราขอท่านแล้วถ้าท่านไม่ให้เนี่ยมันจะมันจะก็ไม่อยากพูดว่าหมดศรัทธาแต่ก็อาจจะไม่ได้ไปอีกใช่เราก็เลยไม่บนเราจะเป็นการขอแบบขอลอยๆซึ่งเราคอสามีชั่วคืนเคยขอนะไปขอเลตติ้งะไดอ่ะก็นั่นแหละไม่ได้เลตติ้งได้แดสิบอันนี้เรื่องจริงนะ แปดสิบเลยผมอยากรู้ผมก็ว่าแถึงสิบหรือเปล่าแปดสิบ <c oughs> ไม่ได้ไ <c oughs> เทว,วดกกาคร,รับผมอย,ยกากเป็นคนแรกไงผมก็เลยขอสักครั้งขอเป็นผมได้ไหมยูโร <c oughs> เชวัตได้เล่นละครเด็กยิ่งแปดสิบ <c oughs> แต่เทวดา <c oughs> ไม่ให้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าความคอดของตัวเองนะทคุณขึ้นทุกวันท,ทุกวันเลยก็เรื่อยๆครับก็มีคนรู้จักเพื่อนๆเรื่อยๆครับก็ก็ดีใจครับเราไปไหนมาไหนเห็นป้ายชื่อป้ายไฟตัวเองก่ จ้างมาครับจ้างมาจ้างมาอ้ที่ไปจ้างแล้วมระดับเนี้ครับก็ก็ก็แฟนๆก็ชื่นชอบแล้วก็คอยมาให้กําลังใจเราตลอดไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนไปภาคใต้ภาคเหนือหรือภาคอะไรเนี่ยก็ดีใจที่แฟนๆบินจากกรงเทพค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนเราแล้วก็คอยซัพพอร์ตเราไปแบบไปต่างจังหวัดตเราออกอีเวนต์ก็ต้องมี้รงเพลงให้แฟนฟังด้วยใช่ครับก็มีไปร้องเพลงครับ แต่ไม่เหมือนเมื่อกี้นะเขาอัด6ชั่วโมงเลยเหรอเอาเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เป็นครั้งแรกที่ผมร้องร้องสดครับผมเพลงแรกในชีวิตด้วยแล้วก็มาร้องสดด้วยสวยสิครับเตรียมมุกมาเมื่อกี้เตรียมมุกมาก็จะเดินมาแล้วไหว้ผู้บริหารช่อง7 HD พอไหว้ปุ๊บตื่นเต้นท่านมองผู้บริหารช่อง7มองตายแล้วลืมเนื้อทางหมดก็เลยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนโหมดเป็นนเตอร์เทน เน้นเอนเตอร์เทนมาเลยคลิปนึงเป็นไปรอลเลยเราไปงานที่ต่างจังหวัดแล้วมีคุทธว่าถามว่าเป็นการใช่ใช่เจ้าพอเจ้าเป็นผู้ใดเจ้าผู้ใดครับก็ไม่คิดว่าคลิปนั้นจะจะเป็นกระแสเพราะว่าตอนแรกเห็นคนแทกมาแต่เราก็คิดว่าเป็นคลิปทั่วไปที่แบบเวลาเราเดินออกจากห้างจจะมีคนถ่ายอยู่แล้วแต่ผู้จัดการบอก้คลิปนี้ดังมากเลยนะคนดูประมาณ 3- 4สี่ล้านแล้วก็เลยเข้าไปดูอ๋อเป็นคลิปที่ เราหันไปคุยกับคุณคุณคุณแม่หันไปคุยกับคุณแม่ครับว่าคุณแม่ถามาแล้วว่าเราเป็นใครเราก็เลยบอกว่าเราชื่อยูโรนะครับยูโรวันพุธพฤหัสกลายเป็นยูโรวันพุธเพราะว่าจะฝากละครเขียมซ่อนายเพิ่งไปมาเมื่อสามวันก่อนลืมพูดชื่อละครลืมพูดชื่อช่องด้วยยูโรนะครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นยูโรวันพุธไ็ด้ดีจว่าเราเรารับกจังหวะช็อตฟิวได้ดีมากครับผม ไม่ช็อตผิวไม่ช็อตไม่ช็อตล้วก็หันไปตอบดีๆเราก็อยากแนะนําตัวเราด้วยไงหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเราก็ถือโอกาสนี้บอกไปเจอแบบไม่ร่อยไหมคะก็ก็ก็เจอบ่อยๆบ่อยครับก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะหันไปคุยด้วยแต่มอเป็นเรื่องน่ารักน่ารักเนาะครับผมโอเคนะอัา